มาก ต่อจกต่อหัวได้ เอาไปต่อจกต่อหัวได้มีจกสวยๆเอามาต่อ ตัดเสื้อตัดกางเกง ตัดกระโปรงได้ ตัดชุดได้ฟิกสีฟูกาวให้เรียบร้อย ไม่ยืดไม่หดไม่ตกสีสวยมากๆหนึ่งห้าศูนย์สวยมากๆผ้าสวยผ้างาม
รหัสสาม
รหัสสามผ้าสวยๆผ้างามๆคือทำไมมีแต่สีแดง ตัวนี้ก็อีกลายหนึ่งสีแดง สีแดง สีแดงวาย สีแดง สีแดงเอียงคน <laughs> สวยมากมากผ้าสวยผ้างาม แบบต่อแล้วมีไม่มีค่ะ เดี๋ยวหาดูให้อยู่ไหนโน่สวยมากมากสวยมากมากเอาไปต่อจกต่อหัวได้หนึ่งห้าศูนย์ลายสวยๆลายงามๆราคาน่ารักน่ารัก